Everest Train
No.
Everest Sport
No.
Everest Titanium ขับ 2 เหรอ
No.
Everest Titanium ขับ 4
Yes. ไปดูกันเลย Next Gen Everest Titanium Plus ครับ ถูกต้องแล้วครับ และคันนี้ครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Victor รอบคันนะครับ แล้วก็มีการ wrap หลังคานะครับ มีการติดนู่นติดนี่เล็ก ๆ น้อยๆครับ เดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกกันไปเลยว่ามันมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ และสิ่งแรกนะครับที่ผมอยากให้ชมเลยนั่นก็คือกระจังหน้านะครับที่เป็น FORD แล้วก็ตัดขาวดำนะครับ คันนี้เราจะเน้นโทนขาวตัดดำอีกเช่นเคยนะครับ ขาวเนี่ยมันดูหรูอยู่แล้วนะครับ ยิ่งถ้าเป็นคันนี้จะเป็นขาวมุกนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันจะมีเม็ดสีที่เด่นอยู่แล้ว เรานำมาจับตัดดำนะครับ มันจะมีความพรีเมียม แล้วก็มีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ชิ้นแรกก็ที่ดูไปแล้วกระจังหน้านะครับทำสี match เข้ากับตัวรถ แล้วก็มีไฟ 3 จุดนะครับ พิมพ์นิยมอีกแล้วครับกับกระจังหน้าตัวนี้ครับ ตามต่อมาครับอะคริลิกนะฮะบนฝากระโปรงเนี่ยก็ได้ติดตั้งเป็นเอเวอเรสต์นะครับ ชื่อรุ่นบอกตัวตนของเขาเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาครับก็จะเป็นตัว นี่เลยนะครับ ตัวครอบไฟหน้านะครับ ตัวครอบไฟหน้าเนี้ยทำให้รถเนี่ยมันดูมีความสปอร์ต มีคิ้วมีสันมากขึ้น แล้วก็ match อย่างที่ผมบอกครับเป็นขาวกับดำนั่นเองครับ และชุดใหญ่นะครับที่ผมอยากนำเสนอเลยนะครับ ตัวนี้ทำให้รถเนี่ยมันน่าเปลี่ยนไปจากเดิมมากๆ นั่นก็คือ ชุดหน้า Victor ครับ ชุดหน้า Victor เนี่ยเขาจะเป็นการครอบของเดิมเข้าไปเลย และให้มันดูมีความแตกต่างนะครับจากรุ่นปกติที่เป็นรถเดิมๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ชุดนี้ถือว่าลงตัว fitment โอเคเป๊ะหมดนะครับ เซ็นเซอร์ตรงจุดนะครับ เพราะว่าเขาสร้างมาสำหรับเอเวอเรสต์โดยเฉพาะ แล้วก็ นะครับตัวโลโก้ Victor เนี่ย เห็นไหมครับเขาจะเขียนเลย Victor Body Kit Design นะครับเป็นแบรนด์ของเขาเลย แล้วก็สีเนี่ยจะมีความมุก นะครับ มีความมุกคล้ายกับตัวรถเดิมๆของเราเลยนะครับ โอเคครับ ตามต่อกันมาที่ด้านข้างนะครับสำหรับด้านข้างเนี่ยคันนี้เนื่องจากว่า เราได้มีการ wrap หลังคาด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยคิ้วซุ้มล้อก็ต้อง match กับตัวหลังคาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับเซ็นเซอร์เนี่ยครบหมดเลย ถ้ารุ่นไหนก็ตามที่เป็น Everest นะครับ ผู้ชมครับสังเกตว่าถ้ามีเซ็นเซอร์ด้านข้างเนี่ยรถคันนั้นจะต้องมีระบบถอยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับ อันนี้ล้อแม็กเดิมๆนะครับเขาเป็น two-tone แบบพรีเมียมสวยๆอยู่แล้วนะครับ เป็นออกเงาๆนะครับ ดูให้มันมีความสง่าราศีนะครับ และก็แม็กเดิมๆเนี่ยของไทเทเนียมพัทก็จะเป็นแม็กขนาด 20 นิ้วอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ตามต่อมาครับ เดี๋ยวมาดูชิ้นใหญ่อีกจุดหนึ่ง ตัวนี้นะครับชิ้นใหญ่ก็จะเป็นการ wrap หลังคานะครับ wrap หลังคาตัวนี้ก็จะเป็นออกดำเงานะครับ ให้รถอย่างที่ผมบอกครับคอนเซปต์คันนี้มันจะเป็นขาวตัดดำนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ ตัวนี้ได้ทำการครอบนะครับ ถ้าไม่ได้สังเกตอาจจะไม่รู้นะครับ มันเป็นการครอบกระจกมองข้างนะครับ ให้มันดำไปเลยครับ ปกติเขาจะมีความเป็นโครเมียมอยู่นะครับ แล้วก็ถัดมาครับ คิ้วกันศาสตร์อันนี้เป็นของแท้นะครับ คิ้วกันศาสตร์ติดเพิ่มเข้ามาให้ลูกค้า แล้วก็ฟิล์มตัวนี้จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ เป็นเบอร์ที่มันค่อนข้างจะดำหน่อย มันจะได้ตัดกับตัวรถ ซึ่งเบอร์ที่ใช้คันนี้ก็จะเป็นเบอร์ประมาณ 80 นะครับประมาณ 80 นั่นเอง ตามต่อมาครับ เบ้ารองมือจับนะครับ พร้อมกับตัวครอบมือจับ ตัวนี้ก็จะเป็นผิวดำด้านนะครับ กันรอยใช้งานได้จริงกันแหวนกันเครื่องประดับของเราตัวนี้ด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นชุดครอบเขาจะมาทั้งแพ็กเกจเลยนะครับ ถ้าครอบไฟหน้าแล้วก็ต้องครอบไฟท้าย แล้วก็มีครอบฝาถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันของเราเวเวอเรสต์เนี่ยก็จุถึง 80 ลิตรนะครับ แล้วก็รองรับตัวนี้ด้วยครับ B20 เดินทางไกลสบายนะครับ สมบุกสมบันตามคอนเซปต์ที่ Ford ให้มาก็คือ Work Play Family นั่นเองครับ นี่เลยครับ ชิ้นใหญ่ด้านหลังอีก 1 จุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นครอบไฟท้ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีครอบตัวไฟท้าย signature หน่อยหนึ่งนะครับและรถคันนี้เองก็จะมีตัวนี่เลยสวยงามครับ ฝาท้าย hands-free ซึ่งเราก็สามารถเตะได้นะครับ จริงๆ ด้านในเนี่ยอยากให้ดูมากๆครับ เพราะว่าเขาได้มีการติดตั้งพรมนะครับแบบ VIP ก็คือพรม 5D ที่เราเรียกกันติดปากนะครับ มันจะเป็นลายเหมือนกับว่ารถตู้ VIP อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะพรีเมียมมากๆ ที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวผมปิดอันนี้ให้ดูก่อน เขายังมีตัวนี่เลยครับ ชุด Victor อย่างที่ผมบอกมีหน้าแล้วก็ต้องมีหลังด้วยให้มันสอดรับกันนะครับ นี่สวยๆ ตรงนี้ก็จะมีความเป็นโครเมียมเงาๆนะครับ ก็มีโลโก้ Victor เหมือนเดิม diffuser เนี่ย ตัวเนี้ยสวยมากครับ ถ้าคันนี้เป็นรถผมเองนะครับ diffuser หลังเนี่ยผมจะทำเป็นคาร์บอนนะครับ มันจะได้มีความแบบซิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เผื่อใครเป็นแนวทางในการแต่งก็เอาไปทำได้นะครับ ผมบอกเลยว่าซิ่งมากนะครับ โอเคครับ แล้วก็มาดูกันที่ด้านในครับ คันนี้จะมีความพิเศษกว่าคันอื่นๆครับ เพราะว่าเขาเป็นเบาะนะครับแบบสี Praline นะครับ จะออกแบบครีมครีมสีเหมือนวอลนัทนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตนะครับ เดี๋ยวให้กล้อง pan ขอบเขาจะมีพวกลายไม้ด้วยนะฮะ ใช่ลายไม้เนี่ยจะดูให้ความพรีเมียมมากครับ แล้วก็คอนโซลกลางนี่ก็จะเป็นลายไม้หมด สวยงามจริงนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาด้านในนะครับ ตัวนี้เนี่ยให้หัวเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับระบบจอดอัจฉริยะนะครับ แล้วก็มีโหมดขับ 4 นะครับ เพราะรุ่นนี้มันคือรุ่นขับ 4 เขาจะมีโหมดขับ 4 ให้อยู่ทั้งหมด 6 โหมดด้วยกัน ครับ เราก็สามารถไปได้ทุกที่เหมือนคอนเซปต์ Ford Work Play Family นะครับ พาครอบครัวไปเที่ยวได้ทุกที่เลยนะครับ ก็เหมาะกับรถคันนี้จริงๆครับ แล้วก็มีกล้องออฟโรดกล้อง 360 องศาให้ คันนี้มีอาวุธของเขาด้วยคือ Diff Lock นะครับ หลายท่านที่เล่นรถออฟโรดจะรู้จักตัวนี้ดีนะครับ เพราะว่าเขาเหมาะกับการขับลุยทางป่าอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ ไปไหนก็ขับไม่เหนื่อย เพราะว่าพวงมาลัยไฟฟ้าของเรานะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-part เลยนะครับ ซึ่ง เบามากนะครับ เบามาก แล้วก็เวลาเจออุปสรรคเนี่ยเขาก็จะทดแรงให้นะครับทำให้เราไม่เหนื่อยล้ามากนะครับ จอก็จะเป็นจอ Sync 4A ขนาดใหญ่นะครับ จอ Sync 4A ขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ก็ถือว่าครบเครื่องนะครับ ในการเดินทางดูแผนที่อะไรได้พร้อมหมดเลยนะครับ และก็สำหรับท่านใดที่ต้องการไปเชื่อมต่อ เพื่อดู Entertainment ต่างๆ ก็สามารถซื้อกล่อง Android พวกนี้เพิ่มได้นะครับ ภายในเนี่ยหรูหราแล้วก็ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เบรกอัตโนมัติทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ Blind Spot นะครับ แล้วก็ ตัว Adaptive Cruise Control มี Stop and Go มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อีกมากมายครับ เพราะนั้นในราคาขนาดนี้มองว่าคุ้มค่าจริงครับ หวังว่าทุกท่านเนี่ยคงจะชอบรถรุ่นนี้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าทุกท่านสนใจสามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่ Ford เพชรเกษม 77 นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ เรื่องของรถแล้วก็ทุกอย่างเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Next Gen Everest Titanium Plus ขับ 4 คันนี้ครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้จบครับ ผมอยากให้นิยาม 3 คำของเจ้ารถคันนี้กันครับ เม้นเข้ามาใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าใครให้นิยามได้โดนใจที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมมีเซอร์ไพรส์ให้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ DON Technical101 ก็พามาชมรีวิวรถแต่งหล่อๆแบบนี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ